ถ้ายุนยางมาพบว่าเราอยู่ที่นี่จะยุ่งแล้ว เปิดโลงศพนี้ ความลับทั้งหมดของถ้ำดอกไม้ร่วง ก็อยู่ในนั้นทั้งหมด คุณกล้าหรือไม่กล้า คุณ มาช่วยฉันเปิดมันเถอะ ได้ยินมาว่าคุณติดเรื่องแบบนั้น อยากลองให้ครบทุกอย่าง ผู้ชายจาก10หมู่บ้าน8ตำบล พวกเราสักคน แต่เป็นผู้ชายที่แข็งแรงที่สุดในหมู่บ้าน ต้องสามารถทำให้คุณพอใจได้แน่ คุณรู้ไหมว่าทำไม ผู้หญิงดอกไม้ร่วงที่เข้าไปในถ้ำต่างก็ทนไม่ไหวกับพระเจ้าเป็นเวลา3วันใช่ไหม เราจะมาบอกคุณทันที เมื่อกี้ นี่เป็นภาพหลอนของฉันหรือเปล่า เหล่านี้ล้วนเป็นภาพของผู้หญิงดอกไม้ร่วง ทำไมพี่สาวของฉันถึงไม่อยู่ พี่สาวของฉันอยู่ที่ไหน พี่สาวของฉันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า พี่สาวของฉันอยู่ที่ไหน อยากรู้ใช่ไหม งั้นคุณก็ลงไปถามเธอสิ อ่ะ รางวัล ลูกพี่ใหญ่ เกิดอะไรขึ้น จัดการผู้หญิงคนเดียวก็ไม่ได้ ช่วยฉันลุกขึ้นหน่อย ลูกพี่ใหญ่ ในขณะที่พวกพี่ชายดื่มเหล้า คุณทำให้เป็นแบบนี้ได้ยังไง เธอใส่ยาพิษให้ฉัน ลูกพี่ใหญ่ ผู้หญิงเหม็นอยู่ที่ไหน บอกว่าเธออยู่หลังโลงศพ ยังอึ้งอยู่ทำไมรีบมา ลุกขึ้น สาวน้อย ก็มีฝีมือจริงๆ ยาแก้พิษอยู่ที่ไหน บอกมา ยาแก้พิษอยู่ในแขนเสื้อชุดแต่งงานของฉัน ลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ ผู้หญิงคนนี้ทำเราขนาดนี้ ฉันต้องสั่งสอนเธอให้รู้สำนึก พี่ๆทุกคน เป็นความผิดของฉันที่ประเมินตัวเองต่ำไป ฉันเป็นแบบนี้แล้ว จะขออะไรได้ไหมก่อนตาย ทำตามคำขอของฉันสักข้อ เฮ้ ฉันไปแล้ว ให้เธอพูด ฉันมีความปรารถนาตั้งแต่เด็ก ฉันหวังว่า ฉันสามารถยอมซีโรราบอยู่ใต้ เหมือนกับเทพเจ้า ใต้ร่างของชายที่ทรงพลัง มอบครั้งแรกของฉันให้เขา มอบครั้งแรกของฉันให้เขา ฉันชอบสาวน้อยแบบเธอ เฮ้ จัดแถวให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวฉันจะมาก่อนนะ เซ็นให้ฉันก่อนนะ ทำไมฉันต้องเป็นคนที่สอง เฮ้ อย่าทำเสียงดัง เดี๋ยวเราสามคนจะขึ้นไปด้วยกัน 5 5 5 5 เกิดอะไรขึ้น ถ้ำจะมีระเบิดได้อย่างไร รีบไปที่ถ้ำ ห้ามให้ผู้หญิงรู้ ความลับของถ้ำดอกไม้ร่วง ไปกันเถอะ อ่ะ น่ารักจัง ระเบิดมาจากไหน ตอนตรวจค้น ไม่ได้ตรวจสอบไปแล้วเหรอ เธอไม่มีอะไรอยู่บนตัวเลย อ่ะ เธอนำระเบิดเข้ามาในเขาได้อย่างไร ง่ายมาก ซ่อนอยู่ในท้องไม่ใช่เหรอ เป็นไปไม่ได้ เราตรวจสอบร่างกายของเธอแล้ว ไม่สามารถซ่อนสิ่งของได้เลย ยิ่งไปกว่านั้น เธออยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย เสื้อผ้าที่เปลี่ยน จะซ่อนมีดเข้ามาได้อย่างไร วันนี้ ฉันจะเปิดเผยความผิดของพวกเธอ ให้สาธารณชนรับรู้ นี่คือการถ่ายทอดสดการเอาตัวรอดในป่ารูปแบบใหม่เหรอ กำลังถ่ายทำฉากลักพาตัวอยู่เหรอ ผู้หญิงคนนี้จะทำอะไร ฉันชื่อเฉียว เม่ยเอ๋อ มาจากเมืองหยุนไห่ เป็นบัณฑิตจากโรงเรียนตำรวจอันดับหนึ่ง ยินดีด้วยเฉียวเม่ยเอ๋อ คว้าแชมป์การแข่งขันศิลปะการต่อสู้4สมัยติดต่อกัน แชมป์ สี่คนด้านล่างคือกลุ่มคนเลว พวกคุณร่วมมือกับผู้ใหญ่บ้าน โดยอ้างว่าเป็นการขอแต่งงานจากเทพเจ้า ทำร้ายพี่สาวของฉัน ฆ่าพ่อของฉัน ฉันสมัครใจเป็นหญิงถ้ำดอกไม้ร่วง ก็เพื่อที่จะเข้าไปในถ้ำ เปิดเผยแผนการของพวกคุณ ทำให้ความผิดของพวกคุณเป็นที่รู้จัก ความผิดของพวกคุณ เป็นที่รู้จัก หลายปีที่ผ่านมา ฉันทุกคืน จะใช้โอกาสที่ไม่มีใครเฝ้าระวัง ไปดื่มเหล้า แอบเอาของไปวางในถ้ำจนเก็บดินระเบิดได้เพียงพอ และเมื่อวานนี้ ฉันอ้างว่าเป็นการล้ม จงใจทำมือบาดเจ็บ ทิ้งรอยเลือดไว้ ก็เพื่อที่จะให้กับตำรวจที่ตามมาได้ตามทาง คุณคิดว่ากลอุบายเล็กน้อยนี้ จะหลอกเราได้ คุณหมายความว่าอย่างไร ผู้ใหญ่บ้านและคนอื่นๆ วันนี้หลังจากพาคุณไปที่ปากถ้ำขณะลงเขาพบรอยเลือดตลอดทาง ได้หาคนมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เฉียวไม่เอ๋อ ถึงคุณจะแจ้งตำรวจ ตำรวจก็หาคุณไม่พบ หมู่บ้านถ้ำดอกไม้ร่วง แต่ที่ซ่อนลับของเรามีมาเป็นร้อยปี เป็นแหล่งที่มาของความมั่งคั่งทั้งหมดของเรา ถูกต้อง ไม่มีใครคิดจะทำลายมันได้ ฐานที่มั่นของเรา ฉันบอกคุณแล้ว ผู้ใหญ่บ้านกำลังพาคนมาแล้ว หุบปาก เฉียวไม่เอ๋อ จะไม่มีใครมาช่วยคุณแล้ว คุณก็เลิกหวังได้เลย ถ้าพวกคุณยังอยากมีชีวิตอยู่ ก็พาฉันไปที่ถ้ำด้านใน เปิดเผยความลับของพวกคุณให้ทุกคนรู้ ไม่อย่างนั้น คุณฝันไปเถอะ ถ้ารู้ตัว ก็รีบปล่อยเราไป พวกคุณนี่มันสัตว์เดรัจฉาน รู้ไหมว่ามันคืออะไร รสชาติของการฆ่าคนต้องชดใช้ด้วยชีวิต คุณไม่สามารถฆ่าเราได้ การฆ่าเราคุณก็ผิดกฎหมาย สภาพของพวกคุณในตอนนี้ ยังไม่ถึง1 ใน 10,000ของบาปที่พวกคุณทำ ถึงตาคุณแล้ว ฉันจะดูว่า ใต้หน้ากากนี้คือใครกันแน่ อย่าฆ่าฉันนะ ฉันสามารถพาคุณไปเปิดประตูหินได้ ความลับทั้งหมดในถ้ำด้านใน คุณจะรู้ในไม่ช้า คุณคงไม่กล้าเล่นกลอะไรหรอก ไป รีบ ไป เฉียวเมย เอ๋อ นั่นช่างต่ำต้อย กล้าตัดเส้นทางทำมาหากินของเราเหรอ เราไม่สามารถปล่อยเธอไปได้ ไปกันเถอะ ที่แท้ถ้ำดอกไม้ร่วง ความลับทั้งหมดซ่อนอยู่ที่นี่ ข้างในนี้มีอะไรอยู่ จะไม่ใช่ผู้หญิงดอกไม้ร่วงใช่ไหม นี่มันผู้หญิงดอกไม้ร่วงจริงๆ อย่าฆ่าฉันเลย เธอคือพี่สาว เธอยังมีชีวิตอยู่ ดูฉันสิ ฉันคือเม่ยเอ๋อ พี่สาว พี่สาว เม่ยเอ๋อ เม่ยเอ๋อ ฉันไม่คิดว่าฉันจะเจอเธอที่นี่ เธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไง เธอก็ถูกมองว่าเป็นผู้หญิงดอกไม้ร่วงแล้วเหรอ พี่สาว ยังไม่ต้องพูดมากขนาดนั้น ฉันจะพาเธอออกไปก่อน เม่ยเอ๋อ คนเหล่านี้ทั้งหมดคือ ผู้หญิงดอกไม้ร่วงที่ถูกส่งเข้ามาทุกปี และผู้หญิงที่ถูกค้ามนุษย์เข้ามา เธอช่วยพวกเธอด้วย ดูเหมือนว่าหลายปีที่ผ่านมา ผู้ใหญ่บ้านและพวกเขาได้สร้างเรื่องโกหกเกี่ยวกับเทพเจ้าที่แต่งงาน เพื่อที่จะขังพวกเธอไว้ เพื่อตอบสนองความชั่วร้ายของพวกเขา ขอเธอช่วยพวกเราด้วยเถอะ พวกเธออย่าเพิ่งรีบ ฉันจะหาวิธีออกไปให้ได้ พาเธอออกไป พี่สาวเชื่อฉันเถอะ อย่าขยับ ทิ้งมีดไปเถอะ สาวน้อยทำเป็นเก่งกันจัง แต่สุดท้ายก็ยังตกอยู่ในมือฉัน ได้ยินมาว่าคุณติดใจในเรื่องนั้นมาก อยากลองหาผู้มีอำนาจดู ฉันจะทำให้คุณพอใจเดี๋ยวนี้ ได้ยินมาว่าคุณติดใจในเรื่องนั้นมาก อยากลองหาผู้มีอำนาจดู ฉันจะทำให้คุณพอใจเดี๋ยวนี้ หาตาย ไม่เอ๋อ ฉันขอร้องคุณ คุณปล่อยเธอเถอะ คุณฆ่าฉันเถอะ คุณปล่อยเม่ยเอ๋อเถอะ ฉันขอร้องคุณแล้ว คุณปล่อยเธอเถอะ แค่คุณก็คิดจะฆ่าฉันเหรอ เฉียวไม่เอ๋อ อย่าเข้ามา ถ้าเข้ามาอีกฉันจะฆ่าเขา อย่าเข้ามา ถ้าเข้ามาอีกฉันจะฆ่าเขา ถ้าไม่อยากเห็นพี่สาวคุณตาย ก็วางมีดลงเถอะ อย่าแตะต้องพี่สาวฉัน ไม่เอ๋อ ไม่เอา ไม่เอ๋อ จับเธอให้ฉัน เฉียวไม่เอ๋อ ฉันประเมินคุณต่ำไปจริงๆ ฆ่าฉันเถอะ พวกคุณก็หนีไม่พ้น ตำรวจจะมาถึงเดี๋ยวนี้ แค่คุณที่อยู่บนเส้นทางภูเขา รอยเลือดที่หยดลงไปนิดหน่อย ฉันให้คนทำความสะอาดไปนานแล้ว อยู่ข้างหน้า เร็วเข้า ร่างกายที่บอบบางขนาดนี้ ตอนนี้ฆ่าทิ้งไปมันน่าเสียดายมาก ผู้หญิงคนนี้ขอฝากไว้กับพวกคุณ ก่อนตายให้พวกคุณ สนุกให้เต็มที่ อย่ามาแตะต้องฉัน ถ้าคุณยังแตะต้องฉันอีก ถึงฉันจะเป็นผี ฉันก็จะไม่ปล่อยคุณไป งั้นคุณลองดูสิ ไม่เอา ฉันขอร้องคุณแล้ว ไม่เอา ทุกคนอย่าขยับ คุณเฉียว คุณทำงานหนักแล้ว คุณไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเองเข้ามาในเรื่องนี้ ในที่สุดก็ช่วยเราเปิดเผยได้ คดีค้ามนุษย์ผู้หญิงที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเมฆ นี่คือสิ่งที่ฉันควรทำ หลานหลาน ไม่เอ๋อ พี่สาว ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือไม่ก็ตามที่อยู่ใต้หน้ากาก ฉันต้องการทำให้ชัดเจน เป็นคุณจริงๆ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ พี่สาวของฉันรักคุณมาก ทำไมคุณถึงต้องทำร้ายเธอ คุณยังเป็นคนอยู่ไหม ยุนยาง คุณคือคนที่พาเจ้าหน้าที่ขึ้นเขา หลานหลาน คุณไม่เป็นไรจริงๆ ดีใจมาก ทุกอย่างนี้ ทุกอย่างนี้ ล้วนเป็นแผนที่ไม่เอ๋อวางไว้ ในที่สุดก็ช่วยคุณออกมาได้ พี่สาว ครั้งนี้ต้องขอบคุณยุนยาง ที่นี่ของฉันนะ มีมากมาย มีเพียงเทพเจ้า เท่านั้นที่คู่ควรกับร่างกายที่ตั้งครรภ์ง่ายของฉัน เฉียวไม่เอ๋อ แม่ตอนนั้นได้อยู่กับเทพเจ้า เฉียวไม่เอ๋อ วันที่เธอเกิด คือฉันที่ไปโรงพยาบาลด้วย ฉันจำได้ว่าแพทย์พูดว่า เธอเกิดมามีมดลูกไม่ครบ ไม่สามารถมีลูกได้ ดังนั้น เมื่อเธอบอกว่า เป็นร่างกายที่ตั้งครรภ์ง่าย ฉันก็รู้ เธอกำลังวางแผนอยู่ ยุนยาง หลายปีที่ผ่านมา เธอมองดู ผู้หญิงในหมู่บ้าน ถูกส่งมาที่นี่เพื่อถูกทำร้าย เธอก็เป็นเหยื่อเช่นกัน ทำไมเธอไม่ต่อต้าน ทำไมเธอไม่ต่อต้าน ฉันจะต่อต้านได้อย่างไร ตอนนั้นฉันได้ต่อต้านแล้ว แต่ก็ยังถูกสัตว์นรกพวกนั้นทำลาย พวกเขายังจับลูกชายของฉันไป ถ้าฉันไม่ร่วมมือกับพวกเขา ลูกชายของฉันก็จะไม่มีชีวิตอยู่ ผู้ใหญ่บ้าน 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 ฉันขอร้องเธอ ปล่อยฉันและลูกของฉันเถอะ อย่าพาลูกของฉันไป ดึงเธอออกไปจากฉัน พาลูกไป อย่าเลยนะ ผู้ใหญ่บ้าน ลูก ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ลูกของฉัน ลูก อย่าเพิ่งไปนะลูก หลานหลาน ขอโทษ ยุนยาง ไม่ใช่คุณที่ทำให้เรารู้สึกผิด เป็นพวกคนเลวเหล่านั้น รุ่นน้อง พวกคุณก็ไปกับเราหน่อยเถอะ คนเลว สัตว์เดรัจฉาน คนแบบนี้สมควรตาย เงียบสงบ เมื่อปีที่แล้ว ผู้ใหญ่บ้านลั่วเหวยแห่งหมู่บ้านถ้ำดอกไม้ร่วง โดยอ้างว่าแต่งงานกับเทพเจ้า บังคับพาน้องสาวชั้นเฉียวหลานไป พวกเขาลักพาตัวผู้หญิง ขายบริการทางเพศอย่างผิดกฎหมาย จนกว่าจะรีดน้ำจากร่างกายผู้หญิงหมด หยดเลือดสุดท้าย ผู้ต้องสงสัยลั่วเหวย ยังไม่ยอมบอกความจริง เมื่อ 20 ปีก่อน ตอนที่ฉันยังหนุ่ม เคยทำเรื่องเลวร้าย ปีนั้นฉันอายุ 20 ตกหลุมรักสาวสวยในหมู่บ้านชื่อเสี่ยวฟาง แต่พ่อแม่ของเธอ รังเกียจว่าฉันเป็นแค่เด็กเกเร เสี่ยวฟาง เสี่ยวฟาง คุณทำอะไรอยู่ เสี่ยวฟาง ฉันชอบคุณมานานแล้ว มาอยู่กับฉันเถอะ คุณคือใคร ไม่เห็นด้วยที่จะให้เสี่ยวฟางแต่งงานกับฉัน ดังนั้น ฉันจึงอยากทำให้ข้าวสารสุกเป็นข้าวสวยแล้ว เสี่ยวฟาง เธอช่วยยอมรับฉันเถอะ เสี่ยวฟาง ฉันจะไปบ้านเธอ เพื่อขอแต่งงาน เสี่ยวฟาง